พี่ๆบางคนยังไม่ทราบนะครับว่า Osuka เนี่ยเขาออกเป่าใบไม้มาทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ แต่ละรุ่นต่างกันยังไงมาดูครับ รุ่นแรกจะเป็น OCLB 446 ครับ รุ่นนี้เป็นแบต 20 โวลต์ และตัวต่อมาเป็น OCLB 447 รุ่นนี้เป็นแบต 40 โวลต์นะครับ ตัวรุ่น OCBL 447 ตัวนี้นะครับที่เป็น 40 โวลต์ เพราะว่าเขาสามารถใส่แบตเตอรี่ 20 โวลต์ได้ถึง 2 ลูกเลยครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูกันแบบนี้ นี่เท่ๆแบบนี้เลย ซึ่งตัว 447 ตัวนี้นะครับจะเหมาะกับการที่ใส่แบตเตอรี่ 20 โวลต์ 5 แอมป์ขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Supreme หรือรุ่นธรรมดาเอามาใส่ได้เลย ส่วนตัว 446 ตัวนี้เนี่ยเขาจะใส่แบตเตอรี่ได้แค่ 1 ก้อนนะครับ ซึ่งใส่ 5 แอมป์ขึ้นไปเหมือนกัน แบบนี้ เดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพกันครับว่าความแรงจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพตัว 446 แบต 1 ก้อนกันครับ เปิดที่ความแรงแรงสุดว่าจะเป็นยังไง เปิดเทอร์โบครับ แรงมาก และมาดูประสิทธิภาพตัว 447 แบต 2 ก้อนกันครับ ว่าจะเป็นยังไง เปิดที่แรงสุดครับ เทอร์โบครับ นึกว่านั่งอยู่หลังกระบะ ใครที่จะไปเป่าใบไม้นะครับ วันนี้เรามาเป่าหินให้ดูเลยว่าไปหรือเปล่า แรงพอไหมนะครับ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยเขาจะแถมหัวต่อมาให้ 2 ท่อนเลยนะครับ แบบนี้ และใครอยากได้เป่าใบไม้ของ Osuka นะครับ add Line มาตรงนี้ได้เลย